โอ้ยบ้านเราช่างสดใส อบต.ตำบลอ่าวนางนั้นง่าย
ชุมชนจะเข้มแข็งและพัฒนาหากชาวประชามีส่วนร่วม องค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านเข้าร่วมโครงการอบต.พบประชาชน จัดทำเวทีประชาคมและรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อออกพบปะเยี่ยมเยียนประชาชน รับฟังความคิดเห็น สภาพปัญหาและความต้องการของประชาชน พบกับพี่น้องประชาชนหมู่ที่ เจ็ด และหมู่ที่ แปด ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ เจ็ด บ้านเกาะพีพี
พันคำคนนี้ด้วยความยินดีจะขอรับใช้ข้าราชการเราทำงานเหมือนน้องเหมือนพี่นายกทีมบริหารทั้งสมาชิกช่วยกันเต็มที่ท่านมีอะไร
อย่าพลาดขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมโครงการ อบต.พบประชาชน จัดทำเวทีประชาคมและรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานจัดให้มีบริการต่างๆ ดังนี้ค่ะ รับชำระภาษี ค่าน้ำประปา ค่าธรรมเนียมต่างๆ รับคำร้องขอจดทะเบียนพาณิชย์ รับคำร้องขออนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ จัดตั้งสถานที่จำหน่ายหรือสะสมอาหารบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับหมาและแมว รับขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยง รับคำขออนุญาตก่อสร้างอาคาร รับปรึกษาปัญหากฎหมาย เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ รับปรึกษาและแนะนำด้านการศึกษา บริการเสริมสวยตัดแต่งทรงผม บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น และงานอื่นๆภายใต้อำนาจหน้าที่อย่าลืมและอย่าพลาด พบกับเราตามวันและเวลาสถานที่ดังกล่าว ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง
เรายึดมั่นประชาชนคือนายมีนายกที่คอยดูแลห่วงใยเราอบต.อ่าวนางนั่นไง ข้าราชการเราทำงานเหมือนน้องเหมือนพี่นายกทีมบริหารทั้งสมาชิกช่วยกันเต็มที่ท่านมีอะไรเรียกใช้อย่าได้เกรงใจบอกเลยน้องพี่นายกพันคำคนนี้ด้วยความยินดีจะขอรับใช้
ชุมชนจะเข้มแข็งและพัฒนาหากชาวประชามีส่วนร่วม องค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านเข้าร่วมโครงการอบต.พบประชาชน จัดทำเวทีประชาคมและรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อออกพบปะเยี่ยมเยียนประชาชน รับฟังความคิดเห็น สภาพปัญหาและความต้องการของประชาชน พบกับพี่น้องประชาชนหมู่ที่ เจ็ด และหมู่ที่ แปด ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ เจ็ด บ้านเกาะพีพี อย่าพลาดขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมโครงการ อบต.พบประชาชน จัดทำเวทีประชาคมและรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานจัดให้มีบริการต่างๆ ดังนี้ค่ะ รับชำระภาษี ค่าน้ำประปา ค่าธรรมเนียมต่างๆ รับคำร้องขอจดทะเบียนพาณิชย์ รับคำร้องขออนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ จัดตั้งสถานที่จำหน่ายหรือสะสมอาหาร บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับหมาและแมว รับขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยง รับคำขออนุญาตก่อสร้างอาคาร รับปรึกษาปัญหากฎหมาย เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ รับปรึกษาและแนะนำด้านการศึกษา บริการเสริมสวยตัดแต่งทรงผม บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น และงานอื่นๆภายใต้อำนาจหน้าที่ อย่าลืมและอย่าพลาด พบกับเราตามวันและเวลาสถานที่ดังกล่าว ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง
อบต.มีนายกดูแลทุกหมู่สมาชิกทำงานเคียงคู่ด้วยความรู้ที่รับมอบมา อบต.เป็นศูนย์กลางการพัฒนาสร้างรอยยิ้มให้ชาวประชาสร้างสถานหน่วยงานบริการการทำงานรวดเร็วว่องไวประชาชนต้องมาก่อนใครเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่สำคัญ มีรอยยิ้มเป็นกันเองให้บริการทุกคนที่สำนักงานเรายึดมั่นนำพา อบต.ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ร่วมมือช่วยกันทุกบ้านร่วมมือกันเป็นหูเป็นตา อบต.จากก้าวเดินและพัฒนาถ้าพวกเราช่วยกันนำพาสร้างศรัทธาสามัคคี